I was running for hours. I was falling for days. I was trying to ask you, do you?
ค่ะทุกคนพบกันกับเบียร์อีกแล้วนะคะ จากร้าน outdoor rangsit นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเบียร์ก็มีเก้าอี้รุ่นใหม่นะคะ จากแบรนด์โคลแมนอีกแล้วนะคะ มานำเสนอแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือรุ่น Healing Chair Next นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะเขามาด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยค่ะ ทุกคนเป็นสีใหม่นะคะ บอกได้เลยว่าสีสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีกรีดนะคะ แล้วก็สีที่เบียร์นั่งอยู่นั่นก็คือสี charcoal แล้วก็สี olive ยอดฮิตนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีน้ำหนักอยู่ที่ 2.5 กิโลเท่านั้นเองค่ะทุกคน อีกทั้งยังรับน้ำหนักได้มากสุดถึง 100 กิโลเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของเก้าอี้รุ่นนี้กันนะคะ ว่าเขามีความพิเศษแตกต่างจาก Healing Chair รุ่นเดิมยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ซึ่งเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือสามารถถอดตัวผ้านะคะ แล้วก็เก็บตัวโครงให้เล็กลงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวิธีการถอดผ้า การกางนะคะ แล้วก็การเก็บตัวโครงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ตัวโครงแล้วก็ตัวผ้าเขานะคะ ด้านหลังนะคะ เขาจะมีกระดุมติดกับตัวโครงแบบนี้นะคะ เราสามารถปลดกระดุมออกได้เลยนะคะ ถอดได้ทั้ง 4 มุมเลยนะคะ เผื่อท่านใดเนี่ย สนใจที่จะเอาตัวเก้าอี้นะคะ ไปซักทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถถอดตัวโครงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน นี่ตัวผ้าเขาสามารถถอดได้นะคะ แล้วก็ตัวโครงเขาอย่างที่เบียร์บอกเลยค่ะ ตัวโครงเขารุ่นนี้นะคะ สามารถพับเก็บให้เล็กลงได้นะคะ โดยเราดึงตัวนี้ออกนะคะ เขาจะเป็นสลิงอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้ได้เลย แล้วเราสามารถรวบเก็บได้เลยค่ะทุกคน ขนาดจัดเก็บเขาก็จะเล็กลงนะคะ ซึ่งเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกระเป๋าจัดเก็บด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าจัดเก็บเล็กนะคะ น้ำหนักเบา แล้วก็กางง่ายเก็บง่าย แล้วก็วิธีการกางนะคะ กางง่ายมากๆนะคะ เราก็กางเก้าอี้ออกแบบนี้ได้เลย แล้วก็เอาตัวโครงตัวนี้เสียบใส่เหมือนเดิมได้เลยนะคะ ทุกคน นี่ แล้วเราก็เอาตัวผ้านะคะ ใส่แล้วก็ติดกระดุมเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ตัว3สีนะคะ ประกอบเหมือนกัน กางเก็บเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบสีไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วเก้าอี้ตัวนี้นะคะ นี่มาดูด้านข้างกันด้วย นี่เขาจะมีช่องใส่ของแบบนี้นะคะ ทุกคนจะใส่เป็นโทรศัพท์มือถือ หรือจะเป็นกระเป๋าสตางค์หรือจะเป็นกระบอกน้ำก็ได้นะคะ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเพิ่มจากรุ่นเดิมแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ ราคาย่อมเยามากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเก้าอี้รุ่นใหม่จากแบรนด์โคแมน Healing Chair รุ่น Next แบบนี้นะคะ ทั้ง 3 สี ใครชอบสีไหนกันบ้างคะ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อสินค้า สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ช่องทางด้านล่างเนี่ยเบียร์จะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ติดต่อเบียร์มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Marketplace Shopee Lazada TikTok นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook Outdoor Rangsit YouTube Outdoor Rangsit ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เบียร์คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I was running for hours. I was falling for days. I was trying to ask you, do you feel the same? But now I'm laughing, baby. I know you'll never change.